ดวงบีบกลับมาอีกครั้งนะคะ ในคลิปนี้ มาอ่านดวงที่มีลักษณะดวงเป็นดวงบีบหรือว่าดวงหามกัน คลิปนี้ค่อยๆฟัง ค่อยๆทำความเข้าใจนะคะ เนื้อหาจะเยอะ วิธีอ่านอาจจะไม่คุ้น ค่อยๆทำความเข้าใจ การอ่านดวงบีบก็ใช้การอ่านอย่างปกติที่เราอ่านเลข 7 ตัว เพียงแต่ลักษณะของดวงจะช่วยให้เราเห็นความเป็นไปของชะตามากกว่ารูปดวงทั่วไป แต่วิธีการอ่านหลักๆก็คืออ่านแบบปกติของเลข 7 ตัว ตัวอย่างนี้เป็นดวงชายนะคะ อายุย่าง 40 ปี รหัสก็คือ 464 เป็นดวงบีบ จำดวงบีบได้ใช่ไหมคะ หรือเราจะเรียกว่าดวงหามก็ได้ ลักษณะก็คือจะมีเลขในฐานวันกับฐานปีเป็นเลขเดียวกัน ดาวในฐานวันกับฐานปีก็จะเป็นตัวบีบ ส่วนดาวในฐานเดือนก็เป็นตัวที่โดนบีบ เราคุยเรื่องลักษณะของดวงก่อนนะคะ เพราะว่าพอตั้งดวงแล้ว เรามองแล้วเห็นว่าเป็นดวงบีบหรือดวงหาม มันก็เป็นการง่ายที่จะรู้ถึงชีวิตของเขาในเบื้องต้น โดยที่เรายังไม่ได้อ่านดวงของเขาเลย แล้วบอกอะไรในเบื้องต้นได้บ้าง ดวงบีบก็บอกให้รู้ว่าคนนี้ชีวิตของเขาตกอยู่ในภาวะอะไรสักอย่าง ชีวิตถูกบีบด้วยอะไรสักอย่าง แล้วเราก็มาหาว่าสิ่งนั้นมันคืออะไร ก็ให้สังเกตความเป็นดวงบีบของเขานะคะ ที่เห็นอย่างแรกก็คือตัวเจ้าชะตาเองถูกบีบใช่ไหมคะ ในหลักแรกเลย ตัวตนุถูกดาวพุธบีบ ก็แสดงว่าตัวเขาอาจจะได้รับความเดือดร้อนหรือว่าความทุกข์ความสุขของชีวิตอะไรสักอย่างแบบหนีไม่พ้น แบบนี้เป็นวิธีดูง่ายๆ การบีบของดาวมันไม่เหมือนกันนะคะ อาจเป็นเลขชุดอื่นที่บีบกัน ซึ่งเหตุการณ์ก็เป็นไปตามคุณสมบัติของดาวหน้าที่ของดาวแต่ละดวง อย่างดวงนี้รหัส 464 4 ก็จะเป็นหรือพุธก็จะเป็นดาวที่บีบ สองตัวนี้เป็นดาวที่บีบเขา ส่วนศุกร์ก็เป็นตัวที่ถูกบีบ ให้เราดูว่าดาวที่บีบกับดาวที่ถูกบีบเขาเป็นอะไรกัน คู่ 46 เป็นคู่ธาตุ คู่ธาตุเป็นสิ่งที่ให้คุณใช่ไหมคะ คู่ธาตุคือความเป็นปึกแผ่น บอกถึงชีวิตว่าชีวิตเขาสามารถที่จะเจริญก้าวหน้าได้เป็นปึกแผ่นได้ ทีนี้เมื่อเป็นดวงบีบก็ทำให้ความเป็นปึกแผ่นเนี้ย มันถูกบีบไปด้วย การถูกบีบก็คือมันจะต้องเจ็บต้องปวด ยิ่งถ้าตัวที่ถูกบีบเป็นตัวของเจ้าชะตาเองด้วยก็คือตนุ เราดูตนุอีก2ตัวเป็นอะไรคะ เป็นตนุเป็นทนัง แล้วก็เป็นกัมมะ ทนังคือการเงินคือฐานะของเขา คือสิ่งที่เขาครอบครองอยู่ปกครองอยู่หรือว่ารักษาอยู่ อันนี้คือทนัง ถ้าเราเอามารวมกับที่เราอ่านไว้ในตอนแรก เราก็จะเห็นว่าเจ้าชะตาก็ถูกบีบจากสิ่งที่เขา รักษาอยู่ สิ่งที่เขาปกครองอยู่ เมื่อถูกบีบก็ทำให้ตัวเขาอึดอัด เจ็บปวดอะไรก็แล้วแต่ แต่เขาจะเจอเมื่อไหร่เรายังไม่รู้นะคะ อันนี้เราต้องดูต่อไป ส่วนศุกร์อีกตัวหนึ่งเป็นกัมมะ ก็คือการงานหรือกิจกรรมหรือการกระทำของเขาเอง กัมมะก็ถูกบีบด้วยเช่นกัน เนื่องจากมันเป็นตัวเดียวกับ ตนุ เราบอกว่า คู่4กับ6เป็นคู่ธาตุ เป็นคู่ที่ให้ความหนักแน่น จริงอยู่ว่า4กับ6นี้เป็นคู่ธาตุ เป็นคู่ที่ดี แต่เมื่อคู่ธาตุเขามาบีบกันเองแบบนี้ ก็ให้เราเห็นว่าตัวเขา ตัวเจ้าชะตาเนี่ย ก็ค่อนข้างจะมีความอาภัพหน่อยนะ เพราะอะไร เพราะว่าเขามีชีวิตที่ดี มีความเป็นปึกแผ่น ที่เป็นคู่ธาตุก็น่าจะสบายแล้ว แต่กลับมาอยู่ในลักษณะที่ถูกบีบ ต้องมาทุกข์ยาก ถ้าถามว่ามีเงินไหม คนนี้มีเงินนะคะ แต่ว่ามีแล้วมันไม่ได้สบาย ต่อให้คนนี้มี100 ล้าน เมื่อชีวิตเขาถูกบีบ มันก็ไม่สบาย หรือเราอาจจะอ่านอีกอย่างหนึ่งว่าสบายแล้ว แต่ก็ยังมีความทุกข์อยู่ ทุกข์จากการที่ ถูกบีบ บีบบังคับด้วยอะไร ถ้าจะสรุปเราก็สรุปได้ว่า เราดูตนุทนังกัมมะ เขาถูกบีบด้วยเรื่องของการงาน ด้วยเรื่องของสิ่งที่เขาปกครองอยู่นั่นแหละ ลองดูอีกดาวหนึ่งนะคะ ถ้าเราดูดาวพฤหัส ถ้าเราดูพฤหัส พฤหัสเป็นหินะ เป็นปัตตนิ แล้วก็เป็นสุภะ ขึ้นต้นด้วยหินะ คือความลำบาก ความเดือดร้อน ความผิดพลาดอะไรก็แล้วแต่ เราจะเห็นว่า ทุกคนมีหินะทั้งนั้น แล้วแต่ว่าจะหินะมากหรือว่าน้อยแค่ไหน ก็แล้วแต่ดาว ในดวงนี้หินะเขาเป็นพฤหัส เมื่อพฤหัสดาวคุณธรรม ดาวแห่งศีลธรรมมาอยู่หินะ แบบนี้เราอย่าเพิ่งรีบทายว่าคนนี้ไม่มีศีลธรรม คนนี้ไม่มีคุณธรรมนะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นคนเกิดวันพุธก็แย่ คนวันพุธทุกคนจะมีพฤหัสเป็นหินะใช่ไหมคะ เราอย่าไปทายว่าเขาเป็นคนไม่มีคุณธรรมนะคะ ไม่อย่างนั้นคนเกิดวันพุธนี่เสียหายเลย เราจะต้องดูลักษณะอย่างอื่นประกอบด้วย ถ้าดูพฤหัสเป็นหินะ เป็นปัตตนิ แล้วก็เป็นสุภะ หินะกับสุภะเป็นตัวบีบดาวเสาร์ ถ้าสังเกตที่หินะกับสุภะเขาเป็นพฤหัสเหมือนกัน แต่ตัวหนึ่งเสียอีกตัวหนึ่งดี ตัวในฐานวันเสีย ส่วนพฤหัสในฐานปีเป็นตัวดี ถ้าลักษณะแบบนี้เราจะทายยังไง อย่างนี้นะคะ ให้เรามองแบบนี้ว่า พฤหัสที่อยู่ในนิยามของหินะเนี่ย ก็เหมือนอดีต คือเป็นคนที่เดินดินกินข้าวแกงขึ้นรถเมล์ ส่วนพฤหัสที่สุภะในฐานปี ก็เหมือนคนที่ได้กินอาหารตามภัตตาคารหรู แล้วก็มีรถเก๋งขับ ส่วนในฐานเดือน พฤหัสเขาเป็นปัตตนิ คือผู้ร่วมมือผู้ใกล้ชิดหรือคนอื่น แล้วปัตตนิตัวเนี้ยเป็นตัวเชื่อม ตัวเชื่อมของพฤหัสที่หินะ กับพฤหัสที่สุภะ ให้พฤหัสที่เดินดินกินข้าวแกงนั่งรถเมล์เนี่ยกลายมาเป็นคนที่กินอาหารหรูในภัตตาคารแล้วมีรถขับได้ เข้าใจที่เปรียบเทียบนี้ไหมคะ ปัตตนิเนี่ยทำให้เขาสุภะ ปัตตนิจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ แล้วแต่ที่เราจะแปลจะหมายถึงหุ้นส่วน หมายถึงผู้ร่วมมือ หรือเราจะหมายถึงคู่ก็ได้ อีกอย่างหนึ่งที่ปัตตนิเขาบอกเราได้ก็คือบอกถึงช่วงเวลา อันนี้เป็นเทคนิคการทายอย่างหนึ่งนะคะ ที่สามารถเอาไปใช้ได้ นั่นก็คือคนคนนี้ถ้ามีคู่เมื่อไหร่ ชีวิตเขาจะรุ่งเรือง ชีวิตเขาจะสุภะ อาจมีคนถามว่าถ้าเขาไม่มีคู่ไม่มีภรรยาล่ะ จะทายยังไง ก็ให้เราดู เป็นหุ้นส่วนเป็นคนใกล้ชิดที่อยู่ในขอบเขตของปัตตนิได้เลย แต่ว่าดวงนี้ถ้าเขามีคู่ชีวิตเขาจะสุภะ เห็นแบบนี้ถ้าดูเฉพาะดาวพฤหัส ก็ถือว่ายังไม่เสียนะคะ ยังให้คุณอยู่ แม้ว่าตัวหนึ่งจะเป็นหินะ ก็ไม่ได้ทำให้เสียหายเหมือนที่เราคิดว่าเราจะแปลไว้ในตอนแรกว่าเป็นคนไม่มีคุณธรรม ไม่มีศีลธรรมอะไรอย่างนั้นอย่างเดียว พฤหัส หินะก็หินะไป แต่เมื่อภาพรวมของเขาส่งผลดี หินะมันก็ไม่ได้เสีย จริงๆแล้วมีอดีตนายกของเราท่านหนึ่ง พฤหัสนี่ตกทุสถานภพทั้งหมดเลยนะคะ ดาวพฤหัสทั้งหินะอริพยายะ ก็ยังไม่เห็นเขาเป็นอะไรเลย แถมได้เป็นนายกด้วย เพียงแต่ว่าการที่พฤหัสตกทุสถานภพทั้ง3ตัวแบบนั้นก็อาจจะส่งผลถึงความหมายของตัวพฤหัสที่หมายถึงสติปัญญาบ้าง เราไม่ได้บอกว่าเป็นคนที่โง่หรืออะไรนะคะ แต่เมื่อพฤหัสเขาเสียยังไงก็ยังส่งผล คืออาจทำให้คนนี้เป็นคนที่มีความรู้แต่ก็ไม่ได้ใช้ความรู้เท่าที่เรียนมาอะไรแบบนั้น อันนี้เปรียบเทียบให้เห็นภาพนะคะ เราปิดท้ายด้วยความเป็นคู่ดาวอีกคู่หนึ่ง ถ้าเราดูในหลักที่5เป็นอาทิตย์อังคารแล้วก็อาทิตย์ แล้วฐานด้วยพฤหัส อาทิตย์บีบอังคารอยู่ คู่นี้เป็นคู่ศัตรู แล้วหลักที่5นี้คือหลักประสบการณ์ชีวิต ก็เป็นประสบการณ์ที่เป็นคู่ศัตรู คู่ศัตรูนำมาให้แล้วเขาก็ต้องได้รับด้วย เมื่ออายุเขาจรมาถึงหลักนี้ เขาก็จะต้องเจอภาวะที่บีบคั้นแบบอาทิตย์กับอังคาร แล้วถ้าตีกันก็ถึงขนาดเลือดตกยางออกด้วย ในหลักนี้ถ้าเราอยากรู้ว่าอะไรบีบเขา ให้เราดูที่หลักนะคะ เราจะเห็นว่าหลักที่5นี้ ฐานด้วยพฤหัส พฤหัสคือกฎหมายคือผู้ใหญ่ สิ่งนี้คือสิ่งที่บีบเขา อันนี้เราอ่านแค่รูปดวงที่เราเห็นนะคะ อ่านจากความเป็นดวงบีบบวกกับเรื่องของหลัก7ประการเล็กๆ ยังไม่ได้อ่านในดวงเขาเลย เราก็ปวดหัวแล้วสำหรับมือใหม่ ที่จริงการอธิบายเรื่องของดวงบีบ ดวงตอง หรือดวงลักษณะแบบอื่นๆ ต้องยอมรับว่าคนที่เรียนในระดับพื้นฐาน หรือคนที่เพิ่งจะเริ่มเรียน อาจจะต้องทำความเข้าใจอย่างมาก ก็พยายามจะอธิบายให้เห็นภาพมากที่สุดนะคะ ลองทำความเข้าใจทบทวนอีกครั้ง วันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนเป็นการเริ่มต้นการอ่าน เรายังไม่ได้อ่านทั้งดวง ค่อยๆเรียนรู้เรื่องดวงบีบกันไปนะคะ ขอให้นักพยากรณ์ทุกท่านประสบความสำเร็จในการศึกษาเลข 7 ตัว แล้วพบกันในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ